สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ก็ ซุปเนื้อข้าวไข่เจียวอีกแล้วครับนะฮะ ก็อร่อยจริงๆครับตอนนี้อยู่ที่ ปาดังเบซาร์นะครับก็ มา ที่นี่มีร้านมุสลิมเยอะนะครับแล้วผมมีป้ายเห็นซุปแล้วก็ไข่เจียวผมก็เลยเอามานะครับมาสั่งทานนะ ก็จะใส่ถั่วงอกนะครับมันเป็นทำให้เป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ซุปเนื้อเนี่ยที่นี่เนี่ย เนื่องจากคนบริโภคเนื้อวัวเยอะนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เอาปาดังเบซาร์นี่จะอยู่จังหวัดสงขลานะครับ เนื่องจากคนบริโภคเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อจะสดใหม่นะครับทั้งเครื่องในแล้วก็เนื้อเปื่อยครับผม อืม เปรี้ยวสะใจครับรสชาติอร่อย นะครับ อืม แล้วก็เป็นสูตรของที่นี่นะครับ ต้องกินกับไข่เจียว อ่าไม่งั้นไม่เข้ากันนะครับ อ่า อร่อยครับ ซุปเนื้อไข่เจียว ตรงนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับ ก็กลางคืนเนี่ยจะมีร้านอาหารตะลุงเยอะมากเลยครับ อ่า ผมก็ไปซื้อนี่มาด้วยนะครับนี่เป็นกุ้งทอดเป็นแพนะครับ กุ้งตัวใหญ่ด้วยสิบบาทเท่านั้นถูกจริงๆครับ อืม ต้องมีนี่ครับ ปูทอดครับสิบบาทนะไม่รู้ปูอะไรฮะ นี่ครับแต่ว่าสิบบาทนะ ระวังพริกด้วยนะครับเนี่ยพริก ป่นมาเดี๋ยวจะเจอกับระเบิดนะครับ เผ็ดไม่รู้ตัว อร่อยครับ ร้านนี้ก็อยู่ตรงตลาดนะ ขายของหลายอย่างครับ ก็ที่นี้มีร้านหลายร้านนะ ถ้าใครมีโอกาสมาดังปาดังเบซาร์ก็แวะทานครับ ผมก็เพิ่งข้ามมาจากมาเล อ๋อลืมไปครับต้องบอกก่อนว่า นโยนโยบายผมไม่จำเป็นต้องโชว์หน้าโชว์ตานะครับ ผมว่ายุคพิธีกรนะหมดไปแล้วครับ อันนี้คลิปอินเทอร์เน็ตนะครับก่อนดูแต่ของที่ทานดีกว่า สัมผัสประสบการณ์จริงๆนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับกินซุปเนื้อ ไข่เจียว ปูทอดกุ้งทอดครับ ที่ปาดังเบซาร์สงขลาครับผม